เอาละครับคุณผู้ชมและเอ่อเช่นเคยครับทุกๆวันศุกร์เราจะมีสกู๊ปที่จะมาแนะนำนะฮะว่าเราจะไปใช้เวลาว่างของเราวันพักผ่อนของเราในวันเสาร์อาทิตย์นั้นที่ไหนดี โดยสองสาวนะครับจะพาคุณผู้ชมไปตะลุยช็อปตะลุยชิมนะฮะในวันนี้เนี่ยนะฮะสองคนพาไปชิมอาหารครับเป็นร้านที่เอ่อโด่งดังมากๆเลยนะครับในประเทศเกาหลี ซึ่งตอนนี้ได้มาเปิดแฟรนไชส์ที่ประเทศไทยเรียบร้อยแล้วกับร้าน School Food เชิญไปดูเลยครับ
คำสมิดา ตอนนี้เราสองคนก็อยู่ที่ร้าน School Food ร้านอาหารเกาหลีสไตล์ modern ที่เรียกว่าเป็นที่นิยมที่วัยรุ่นชอบมาก ๆ ของเกาหลีค่ะ
ใช่แล้วค่ะนี่บอกเลยนะ ดูจากแบบว่าหน้าตาสีสันอาหารเนี่ย คือแบบทำนายพยากรณ์ให้เลยว่าแบบเด็ดมากๆใช่
พยากรณ์ไม่น่ากินมากอะ
น่าอร่อยมากค่ะ นี่เดี๋ยวก่อนพี่ต๊อพี่ต๊อจะเลี้ยงเหรอใช่ไหม
พี่เหรอ
ใช่วันนี้หนูไม่ได้เอากระเป๋าตังค์มาเลยหนูบอกเลย
เนียนเลยนะเธอ เลี้ยงได้น้องคนเดียวเพราะว่าพี่อะสวยนะคะ แล้วก็รวยมากค่ะ สั่งเลยค่ะ
พี่คะแล้วอย่าง School Food ที่นี่นี่มีอาหารอะไรแบบว่าแนะนำที่แบบจัดว่าเด็ดมากๆอย่างเงี้ย
ถ้าเกิดตอนนี้ที่อยากจะแนะนำนะครับจะมีเป็นตัว
ค่ะ
พิซซ่าของร้านเรานะครับอ่าถูกต้องนะฮะ
อ๋อ
ตัวนี้คือจะเป็นสแปมสปูพิซซ่านะครับผมจะเป็นพิซซ่าแป้งกรอบบางนะฮะแล้วก็ตัดที่ชีสแล้วก็เป็นตัวสแปมแฮมนะครับตัวนี้เป็นที่นิยมมากนะฮะของร้านแล้วก็เป็นที่ นิยมที่เกาหลีด้วยเหมือนกันถ้าเกิดจะมีอีกตัวหนึงที่อยากจะแนะนำนะครับผมเป็นบะหมี่นะฮะ
อืมบะหมี่
นะครับตัวนี้เป็นตัวที่หาทานค่อนข้างจะยากนะฮะก็คือจะเป็นตัวคาบี้โจเมียนนะครับผม
อ๋อ
เส้นโจเมียนนะฮะจะเส้นคล้ายๆกับเส้นสปาเกตตี้แต่จะเหนียวนุ่มกว่า
ค่ะ
แล้วก็จะเสิร์ฟคู่กับหมูย่างสูตรพิเศษของเรา
โอ้
นะฮะแล้วก็น้ำซอสที่เรานำเข้าจากเกาะเจจูเลย
เห็นบอกว่ามีแบบว่าอะไรนะมาลิอะไรมาลิ
อะไรพิเศษหมึกดำ
มาริหมึกดำนะฮะตัวนี้จะเป็นเมนูพิเศษของเราแต่ตอนนี้เราขอเอาไว้ก่อนดีกว่าเดี๋ยว ลองทานให้เสร็จก่อนแล้วผมจะสาธิตการทำให้ดูแล้วกัน
อุ้ยนี่เขามีสาธิตด้วย
โอเคครับนี่ก็คือส่วนสาธิตการทำนะฮะ อันดับแรกเลยนะครับผมเดี๋ยวเชิญใส่ถุงมือก่อนละกันกันมือดำนะครับ เดี๋ยวอันดับแรกนะฮะเริ่มจากตัวนี้จะเป็น ข้าวนะครับคลุกกับซอสหมึกดำนะครับผมตรงนี้เป็นสาหร่ายที่เราใช้ห่อนะฮะครับผมแล้วก็ตัวนี้จะเป็นปลาหมึกนะฮะแล้วก็ตัวนี้เป็นหัวไชเท้าดองสูตรพิเศษของทางด้านสกู๊ปฟู้ดเรานะโอเคครับอันดับแรกนะฮะเอาหยิบข้าวขึ้นมานะครับแล้วแตะไปที่ ตัวสาหร่ายนะครับแล้วก็คือกดแล้วก็คลี่ออกมานะครับผมคลี่ข้าวให้ทั่ว
ช่วยหน่อย
ได้ครับ
สีมันหินสปา
หินสปานะฮะ เสร็จแล้วนะฮะต่อไปก็คือเราจะ คีบตัวหัวไชเท้าดองนะครับผมจะเป็นตัวที่คอยกระชับรสชาติของอาหารออกมาดึงความเด่นของรสชาติออกมา แล้วต่อไปก็คือจะเป็นตัวปลาหมึกนะครับตัวนี้นะฮะจะทั้งหมดหกชิ้นนะครับ แหนมิน่า
อ๋อ เพราะว่ามันจะวางแบบเข้ามุมพอดีใช่ป่ะคะ
ใช่ครับผมก็คือจะวางเป็นคู่
Cursing the naked sky. You should be here tonight. But
นี่หนูมีคำถามอย่างหนึ่งงงมากว่าทำไมต้องชื่อเป็น
ครับผม
School food อะคะ
สาเหตุที่เป็นใช้ชื่อคำว่า School food เพราะว่าจริงๆแล้วอาหารที่อยู่ในเมนูนะฮะทุกตัวคือจะเป็นอาหารที่เป็นสตรีทฟู้ดที่เกาหลีนะครับซึ่งจะเป็นหาทานได้ในบริเวณที่เป็นโรงเรียน แหล่งเที่ยวของวัยรุ่น นะฮะซึ่งเขาเลยมีความรู้สึกว่าเออทำไมเราไม่ดึงความทรงจำวัยเด็กๆผ่านอาหารล่ะตัวเอาอาหารตรงเนี้ยใส่ความแฟชั่นเข้าไปต่อไปก็คือจะเป็นขั้นตอนการห่อนะครับตรงนี้ก็คือกดนะฮะ กระดกขึ้นมากระดกปลาขึ้นมาฮะแล้วกดนะครับผมค่อยๆม้วนเข้าไปนะฮะอย่างปานีบรรจงนะครับผม ได้ไหมครับ พับขึ้นมาเลยฮะพับขึ้นมาเลยครับผม สวยงามสวยงามสวยงามแล้วต่อไปก็คือขั้นตอนการตัดนะครับตรงนี้นะฮะจะตัดเป็นทั้งหมดเจ็ดชิ้นนะฮะ
ยัง
ยัง
โอ้ยตกใจ
แล้วก็จัดเป็นรูปดอกไม้นะฮะตัวนี้นะจะเป็นซอสของเราที่ว่าเป็นรูปดอกไม้เรียบร้อยแล้วเป็นซอสที่กินคู่กับตัว มาริของเราโดยเฉพาะ
เป็นมายองเนส
ใช่ครับเป็นมายองเนสสูตรพิเศษของเรานะฮะ <laughs> ก็เสร็จสิ้นนะครับสำหรับเมนูมาริหมึกดำนะครับเมนูพิเศษสำหรับ True Insider นะครับ
นี่เสร็จแล้วค่ะ เป็นแบบนี้
นะครับ
สวย
ทาดา
นี่
นี่อันนี้นะคะเป็น
นี่ทางนี้
<laughs> อันนี้เป็นแบบฝีมือพี่ตอและเอ๋ยนะคะจาก
ฝีมือ
True Insider
ใช่แล้ว
อันนี้เป็นทางร้านทำมา
เรียกว่ากินกันไม่ลงค่ะ
ไม่ลงเลยค่ะแบบว่า
สวยทั้งคู่
สวยมาก อันนี้ก็คือเมนูพิเศษนะคะทางร้านที่เขาแนะนำมาว่าถ้าหากว่าคุณผู้ชมจะมาเนี่ยควรสั่งอันนี้เพราะว่าอร่อยแล้วก็เป็นเมนูที่แบบว่า
อ่า
best seller
ใช่แล้วเรียกว่ามาลีหมึกดำนะคะ ซึ่งตอนนี้ทางร้านก็มีโปรโมชั่นอยู่ด้วย ถ้าเป็นที่เล็กเนี่ย เก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ แต่ถึงสิ้นเดือนนี้เท่านั้นก็มาชิมมากินกันได้เพราะว่า confirm ว่าอร่อยมากจริงๆ
ใช่แล้วค่ะยังไงพี่พุทธกับคุณผู้ชมก็ไม่ต้องอิจฉานะ ถ้าหากว่าอยากมากินอาหารเกาหลีสไตล์แบบว่าฟิวชั่นแบบนี้เนี่ยมาได้ค่ะที่ร้าน School Food นะคะสยามเซ็นเตอร์ชั้นสี่ค่ะ
ใช่แล้วและเท่านี้เนี่ยเรายังไม่จบนะคะ เพราะว่าเราจะมีอีกหนึ่งเมนู
อืม
ซึ่งอยากกินแล้วมากเรียกว่าเป็นเมนูขายดีของที่นี่
ค่ะ
นั่นก็คือเมนูของหวาน
ว้าว
เมลอนบิงซูค่ะ
ค่ะ
ไปกินกันไหม
ไปกินเลยเดี๋ยวเราลาแบบว่า ให้คุณผู้ชมแบบอิจฉาเล่นๆอยากมาก็มาที่นี่ได้นะคะ <laughs> วันนี้ไปก่อนสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
พี่คะ ขนมหวาน อร่อยเนาะ
ดูแล้วเนี่ยผมคิดว่าเราต้องมีการปรับปรุงรายการนะครับ เวลาสองสาวนั้นออกไปชิมอะไรข้างนอกเนี่ยมันควรจะต้องนำเข้ามาเล่นในสตูดิโอด้วยนะฮะเพื่อที่จะให้พิธีกรหลักของเราเนี่ยได้ชิมด้วยแล้วก็ดื่มด่ำกับรสชาติแบบเหมือนที่สองสาวเข้าไป ผมดูแล้วก็อิจฉา แล้วก็ไม่เคยนึกถึงที่เลยนะฮะทั้งสองสาวเลยเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับคุณผู้ชมเมื่อกี้เนี่ยที่เห็นนะเมลอนนั้นนะฮะถ้าเกิดคุณผู้ชมอยากจะชิมนะครับต้องรีบไปสักนิดหนึ่งครับเพราะได้ยินมานะครับว่าเขาเสิร์ฟเพียงวันละสิบลูกเท่านั้นนะครับแหมคงจะเป็นเมนูที่พิเศษจริงๆนะครับแต่ว่าสุดท้ายนี้นะฮะรายการของเราก็หมดเวลาลงแต่เพียงเท่านี้ครับขออนุญาตเตือนนิดนึงนะฮะว่าคุณผู้ชมสามารถที่จะเลือกชมรายการของเราย้อนหลังได้ผ่านทางเว็บไซต์ YouTube นะครับเพียง search หา True Inside Channel นะฮะก็จะได้ดูเลยฮะว่าวันไหนที่คุณผู้ชมนั้นพลาดไปครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็คงจะต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่กับรายการที่จะพาคุณผู้ชมเดินทางเข้าสู่โลกของวงการบันเทิงทั้งเบื้องหน้าแล้วก็เบื้องหลังนะครับประเด็นไหนร้อนเราเจาะลึกข่าวไหนดังเราตามติดแล้วก็เรื่องไหนโดนเราจะขยายครับทุกเรื่องที่คุณไม่รู้คุณจะได้รู้ที่นี่จนคุณต้องหยุดและฟังครับวันนี้ผมลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ Enjoy Weekend สวัสดีครับ